พูดแต่เรื่องการเสกพูดแต่เรื่องการ manifest พูดแต่เรื่องเงินมันน่าเบื่อแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูอยากจะบอกเราว่าการทำสมาธินะคะ มันได้ประโยชน์เยอะมากๆนะคะ แต่ทำไมถึงพูดแต่เรื่องการเงิน เพราะคนส่วนใหญ่เอาเรื่องเงินเป็นปัญหาหลักหรือปัญหาใหญ่นะคะ อยากแก้เรื่องการเงินให้ได้ ครูอยากจะบอกว่าการทำสมาธินะคะ มันเหนือเงินค่ะ เราจะได้ทั้งความสุข ความสงบใจ ได้ชีวิตใหม่ ได้อิสรภาพ ได้ทุกอย่างแบบที่เราปรารถนา มันไม่ใช่เรื่องเกินความคาดฝันหรือว่าเรื่องเหลือเชื่อนะคะ เพราะการทำสมาธินะคะ มันจะทำให้เราเกิดไอเดีย เกิดปัญญา หลายคนทำสมาธิไม่เป็น หลายคนไม่รู้ว่าจะไปเรียนที่ไหน จะไปฝึกยังไง ถ้าใครสนใจนะคะ ให้ครูนำทาง ครูมีคอร์สแนะนำนะคะ พลังจิตมหาปัญญา เราจะได้เนื้อหาความรู้ และก็การพาเข้าสมาธิ หรือการพานั่งสมาธิ สนใจแอดไลน์หาครูได้เลยนะคะ พิเศษ